อ่ะก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ในช่อง ChefSripayak ดีเช่นเคยแล้ววันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวไมโครโฟนจาก Maono PD หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ครับซึ่งก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยอันนี้แบบว่าเพิ่งมาส่งเลยเมื่อวานนี้ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นไมค์แบบ DYNAMIC เนาะ USB XLR Dynamic Microphone นะซึ่งตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสองสายเลยทั้งเป็นตัวของสาย USB ที่สามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยหรือจะต่อผ่านพวก Sound Card อะไรพวกนี้ที่เป็นตัว XLR ได้เลยเช่นกันนะแล้วก็มันเรามาหันมาดูทางด้านนี้กันบ้างนี่ด้านนี้เขาก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้งตัวอ่าเขามีแนะนำว่าอันนี้เป็นฐานนะมีฐานให้ซึ่งไม่ต้องนำเสนอก็ได้นะไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องนำเสนอก็ได้นะว่าแบบเอ้ยยังมีฐานนะอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็คือ USB-C and XLR connector ก็นั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปก็คืออันนี้มือถือเขาก็สามารถต่อได้นะแต่ว่าอาจจะต้องมีสายหรือแปลงอะไรพวกนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้นะแล้วก็ two in one ก็จะเหมือนเป็นทั่วๆไปฮะที่เราสามารถมอนิเตอร์เสียงได้ก็คือเราเสียบหูฟังเข้าไมโครโฟนเพื่อมอนิเตอร์เสียงว่าเสียงเป็นยังไงอะไรพวกนี้แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับไฟ RGB ได้นะแล้วก็อันต่อมาคือสามารถ mute เสียงได้ทั่วไปครับไม่มีอะไรโอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่านะตัวนี้ไม่ได้มีเทปอะไรเนาะถ้าเราไปเทียบกับ FIFINE ก็คือเขาจะเป็นเทปปิดไว้เลยเนาะแต่ตัวนี้ไม่มีนะคือมันก็เป็นข้อดีครับว่าตรงแบบว่าตอนแกะมันก็ได้ง่ายขึ้นหน่อยโอเคอันนี้เราต้องแกะจากด้านล่างนะท่านผู้ชมซึ่งเออโอเคเราแกะปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เอ้ยจ้ะนี่ครับแต่ข้างในก็โอเคนะผมว่านี่ก็กล่องกระดาษทั่วไปครับแต่ผมว่าโดยรวมอ่ะผมยังให้ FIFINE ดีกว่านะจากที่ตัวเราเรารีวิวที่เรารีวิวครั้งก่อนไปเนาะเพราะว่ามันมีทั้งตัวโฟมกันกระแทกมีอะไรพวกนี้เออแล้วส่วนอันนี้ก็เป็นคู่มือครับแต่ว่า Maono นี่คู่มือหนาหนามากเลยนะ Maono บอกว่าหนึ่งเนี่ยเขามีตัวพวกโปรแกรมต่างๆค่อนข้างเยอะนะก็คือสำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็เราก็สามารถมาเปิดอ่านได้เนาะน่าจะเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่เราจะต้องอ่านคู่มือกันนะโอเคอย่างต่อมาก็คือเราขอมาดูไอ้กล่องนี้ก่อนผมสงสัยว่ากล่องนี้คืออ่าผมว่าเราอย่าเพิ่งกล่องดีกว่าเราค่อยๆแกะออกมาทั้งหมดเลยแล้วเรามาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคขออนุญาตวางไว้ก่อนนิดนึงโอเคเราขออนุญาตไปวางไว้ข้างล่างนะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือหนึ่งมีตัวไมโครโฟนสองเป็นตัวทั้งเป็นตัวฐานแล้วก็น่าจะสายน่าจะอยู่ข้างในนี้ด้วยแต่เราโอเคเราลองแกะพระเอกของเราดูก่อนว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงนี่เป็นดีไซน์มินิมอลนิดนึงนะแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมแกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ข้างในเนาะไม่มีอะไรนี่ครับเขาจะเป็นสีใส่ขาวๆขุ่นๆนะเนี่ยขุ่นแล้วก็น่าจะเป็นไฟล้อมรอบอีกทีนึงซึ่งผมก็แค่จินตนาการภาพตามก็คิดว่าน่าจะสวยพอสมควรแล้วเนาะอ่าก็อันนี้เป็นปุ่ม mute เสียงครับน่าจะเป็นระบบ touch screen เนาะแบบว่าเอามือจิ้มๆก็หรือแตะก็พอแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับ volume เสียงต่างๆเนาะซึ่ง Maono เขาเขาดีไซน์มาน่าสนใจนะท่านผู้ชม ก็คือเหมือนเขารู้อะว่าเนี่ยท่านผู้ชมเห็นโลโก้นี่ปะนี่นะหันโลโก้มาเนี่ยเห็นปะคือปกติคนเราต้องวางถ้าไมค์ประเภทเนี้ยเขาต้องวางไมค์ประมาณนี้อยู่แล้วเขาก็เลยเอาโลโก้หันมาทางนี้ แล้วก็ตัวอันนี้หันมาทางนี้หมดเลยเห็นไหมเห็นปะตัวโลโก้อะไรเรียบพร้อมโอ้อันนี้น่าติชมมากอันนี้เพราะว่าถ้าเราเทียบกับ FIFINE จำที่ผมรีวิวได้ไหมก็คือโลโก้มันกลับหัวนะซึ่งอันนี้ถือว่าดีครับถือว่าดีแล้วก็อย่างต่อมานี่เห็นไหมข้างในมีทั้งสายทั้งตัวฐานเราขอแกะฐานออกมาก่อนนะอ่าแล้วเขามีแถมตัวนี้ด้วยครับนี่ครับตัวนี้คืออะไรตัวนี้เป็นตัววงแหวนที่เอาไว้ต่อกับตรงนี้ครับเพื่อไปต่อกับขาตั้งไมค์ก็ได้หรือจะต่ออย่างอื่นก็ได้เออแต่ตัวนี้อ่าตัวนี้ไม่ต้องเสียบครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องนี่นะท่านผู้ชมนี่สายที่เขามีมาให้ก็คือหนึ่งเป็น USB Type C นี่แล้วก็เป็นตัวของ USB ธรรมดาแล้วก็สามารถแกะออกมาเป็น Type C ได้มันแน่นจังนี่ครับ Type C อีกด้านหนึ่งก็คือการันตีแล้วว่าถ้าดีไซน์อย่างนี้มาแปลว่าต่อเชื่อมมือถือได้แน่นอนครับ confirm ได้แน่นอนแต่สำหรับ iPhone ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่านี่เป็นแค่ Type C อย่างเดียวนะโอเคแล้วก็กันชื้นครับเอ่ออย่าหากินนะฮะมันกินไม่ได้นะมันไม่เหมือนขนมอยากกินเชียวไหนเราลองประกอบกันดูซินี่ครับก็การประกอบก็จะเหมือนตัว FIFINE เลยฮะชุบนี่นี่หน้าตานี่ปกติไมค์เขาจะหันทางด้านนี้เห็นป่ะท่านผู้ชมเห็นไหมมันก็จะเป็น Maono เป็นโลโก้ต่างๆแล้วก็ด้านข้างเป็นอย่างนี้เห็นไหมถ้าเป็น FIFINE ก็คือเขาจะกลับด้านไปเลยแล้วก็นี่ครับมาดูด้านนี้กันอันนี้จะเป็นตัวของเอ่อรูสายต่างๆเนาะอันนี้ก็จะเป็น XLR เนาะเป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า ที่เอาไว้สำหรับใส่หูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงเนาะแล้วก็ตรงนี้ปุ่มปรับไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรู USB ที่เราสามารถเอาอันนี้เสียบได้เลยเนาะก็โอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆนะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปทดสอบเสียงกันว่าเสียงเขาเนี่ยเป็นยังไงก็ตัวไฟต่างๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยโอเคเจอกัน
โอเค ก่อนที่เราจะทำการอะไรกันแล้วแต่ ให้เราโหลดตัวโปรแกรม Maono แล้วทำการปรับตรงนี้ไปที่ Advanced แล้วก็กดไปที่ติ๊กไปที่ Noise เพื่อปิดเสียง Noise นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมเองแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวโปรแกรมที่อยู่ด้านข้างของผมนี่เองนะ คือตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยก็เป็นโปรแกรมของทาง Maono เอง ซึ่งสามารถใช้ได้กับไมค์หลากหลากหลายรุ่นของเขาในแบรนด์เครือของ Maono เองนะ ซึ่งตัวนี้คือหนึ่งในนั้นครับผม แล้วก็ตัวไมโครโฟนเนี่ย ย่านการรับเสียงของเขาเนี่ยก็คือจะอยู่บนนี้นี่ตรงนี้ผมจะแตะให้ ซึ่งก็เหมือนเจ้าตัวของ FIFINE นั่นเองนะ เพราะว่าตัว FIFINE นี้เขาก็ขึ้นบนนี้เหมือนกันนะ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือการดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาจะให้เราลงมาข้างล่างอย่างนี้ ซึ่ง โอเค อันนี้คือตัวตัว driver ผมมันอาจจะทำให้ไอ้นี่หายไปนะ ก็คือเอาว่าว่ากันง่ายๆเนี่ยเขาเหมาะสำหรับการแขวนไว้กับตัวขาตั้งไมค์นั่นเองครับท่านผู้ชม อ่า ก็คือเขาจะห้อยๆเอาไว้บนหัว ซึ่งโอเคแหละ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะ ตัวขาตั้งไมค์ที่ผมวางไว้นะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ ซึ่งโอเคแหละ อ่า มันก็จะประมาณนี้คร่าวๆ ทีนี้ว่าเราไม่ได้มารีวิวตัวของขาตั้งไมค์ด้วยเลยอะไรอย่างนี้ ก็เลยอาจจะไม่สามารถให้ท่านผู้ชมดูได้เนาะ ก็ อันนี้ก็คือเราจะมาฟังเสียงกันด้วย แล้วก็ตั้งค่าต่างๆเนาะตัวระบบ แต่ว่าผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งคือผมไม่แน่ใจว่าตัวที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยเปิดฟิลเตอร์ไว้หรือเปล่าอ่าโอเคเตอร์ไว้ก็คือให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ยินเสียงอย่างเต็มที่เลยว่า อันนี้เป็นตัวโปรแกรมเขาเอง แล้วก็เป็นตัวไมค์ของเขาเองนะ ที่สามารถตั้งค่าอะไรได้บ้างเนาะก็นี่ก็พวกนี้ก็คือผมแจ้งไปหมดแล้วเนาะว่ามีตัวปุ่มปิดเปิดไมค์อะไรพวกนี้ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือท่านผู้ชมเห็นนี่ไหมครับเห็นไฟสี ไอ้ตรงนี้ไหมเนี่ยจุดๆเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าเราหมุนเนี่ยการปรับครับ อ่า แล้วเข้าถ้าสมมติว่าอนุญาตนะ กดปุ่มปุ๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาตเลยนะ ผมขอปิดไฟก่อน ปิดไฟเราจะทำการ กดด้านล่างเนาะ อ่ะ โอเค ก็คือตัวนี้เนี่ย อ่าลดเสียงยังไงก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเรากดแล้วเป็นสีน้ำเงินเนี่ย ก็คืออันนี้จะเป็นตัวการปรับเสียงตอนที่เราอ่ามอนิเตอร์เสียงอะสามารถปรับได้เลยตัวไมค์ตัวนี้นะ ซึ่งโอเคแหละ เราจะปรับเป็นเป็นอย่างเดิมเป็นสีขาวนะ โอเค ก็เสียงคร่าวๆเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าสมมติเราต้อง แต่ว่าเราต้องลง driver ของเขาด้วยนะ คือถ้าไม่ลงเนี่ยค่อนข้างแย่ครับผมส่วนตัวผมมองว่า FIFINE ดีกว่า แต่ FIFINE อันนั้นแบบ plug and play ก็คือเสียบปุ๊บใช้ได้เลย แล้วก็ไม่ได้มีตัว driver ปรับอะไรต่างๆนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับเจ้าตัว Maono เนี่ยที่เห็นที่อยู่ด้านซ้ายผมเนี่ยเห็นไหมก็คือตัว Maono เนี่ยก็คือเขาสามารถปรับได้ละเอียดครับ ก็คือเป็น gain เสียง แล้วก็เป็นเสียงหูฟัง คือถ้าใครไม่ถนัดที่จะมากดปุ่มตรงเนี้ย ก็คือสามารถปรับใน driver ได้เลยนะ แล้วก็เป็นตัวการ custom อี คิว คือ อี คิว มันเป็นระบบเกี่ยวกับเสียงเนี่ยแหละฮะ แต่ว่าทางด้านนี้ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเนาะ เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้ตามเรื่องของระบบเสียง อี คิว หรืออะไรของส่วนตรงนี้นะ แล้วก็อย่างต่อมาเนี่ยก็คือ อันนี้น่าจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการตัดระบบตัดเสียงต่างๆเนาะ เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ แต่โอเคแหละ แต่ตัว noise อ่ะเป็นตัวที่น่าจะเป็นจุดสำคัญที่สุดเนาะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ต้องการที่จะเออไม่ให้มันมีเสียงรบกวนหรืออะไรเงี้ย แต่ท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตัว noise เนี่ยมันจะตัดเสียงทุกอย่างเลย แม้แต่แม้กระทั่งเสียงตัวเราเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าปรับอย่าปรับเยอะเกินไป ที่เขาแนะนำมาคือ สามสิบสามกำลังดี ผมลองแล้วประมาณ สามสิบ ถ้า สี่สิบ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ มันมันจะเกินไป มันจะแบบตัดยับเลยแบบว่าเสียงเราหายไปเลยอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าผมมาแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าสมมติผมไปที่ Standard ปุ๊บผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่ามีเสียง noise หรือเปล่า แต่ว่าจากที่ผมลองมาก็คือถ้าสมมติว่าผมปรับเป็น Standard ปุ๊บไอตัว noise ตรงนี้จะหายไปเลยเห็นปะคืออันเนี้ยผมแปลกผมแปลกมาก แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร ซึ่งเราก็จะกดเปิดเหมือนเดิมนะ ก็ อ่าเรื่องไฟใช่ไหมก็คือเรื่องไฟอ่ะอันนี้เลยมันจะอยู่ทางด้านช่องนี้ ซึ่งอันนี้ผมปิดไฟไว้อยู่นะถ้าสมมติเราเปิดเราสามารถกดเปิดได้เลยนี่แสงเขาก็จะเป็นประมาณนี้แต่ที่แปลกใจคือถ้าผู้ชมเห็นด้านล่างนี่ไหมก็คือไฟเขาอะปรับได้แค่สี่สีเองครับก็คือมีสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีม่วงซึ่งผมแปลกใจมากเลยว่าทำไมไฟมันถึงได้แค่นี้แล้วก็ปรับโหมดต่างๆได้เนี่ย dynamic เนี้ยอันเนี้ยเขาก็จะปิ้งปั๊บปั๊บปั๊บปิ้งปิ้งเนี่ยเห็นปะมันก็จะแบบคร่าวๆเนี่ยเห็นปะคือถามผมว่ามันมันเรื่องไฟแย่ครับคือถ้าแนะนำผมถ้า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 สมมติแนะนำเนี่ยคือด้วยความว่าตัวไมโครโฟนรุ่นนี้เนี่ยเขามีสองแบบครับก็คือหนึ่งตัวไฟ RGB กับสองตัวอ่าธรรมดาเลยไม่มี RGB เนาะแต่ส่วนตัวมองว่าไม่มี RGB ก็สวยดีเหมือนกันนะคือถ้าไฟ RGB คือปกติคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ปรับกันอยู่แล้วแหละก็คือแต่ว่าไฟเนี่ยอันนี้ดีสุดละเนี่ยไอแบบสายรุ้งอะน่าจะดีที่สุดละคือมันละความหลากหลายมันค่อนข้างต่ำครับสำหรับตัวไฟเนาะแล้วก็โทนนี่ครับมันสามารถปรับโทนเสียงได้ด้วยนี่ก็คือตรงหน้าตรงนี้เลยมี Deep มี Original มี Natural แล้วก็เอ่อ Region เอ่อโอเคถ้าสมมติว่าผมอ่านผิดเรื่องยังไงขออภัยนะผมก็ลืมไปเลยเหมือนกันก็ตลกโปกฮากันไปนะซึ่งก็ผมก็ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเนาะสำหรับตัวสามตัวนี้ต้องบอกว่าตัวไอตัว Deep อะเห็นต่างอยู่อ่ะอย่างเช่นผมปรับ Deep อ่ะตอนนี้ผมปรับ Deep ละผมไม่รู้นะว่าเสียงตอนนี้ปัจจุบันเป็นอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างต่อไปก็คือ Natural ธรรมชาติซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเสียงธรรมชาติปกติแล้วมันเป็นยังไงนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าผมปรับไอ้สีทองเนี่ยเหมือนเสียงมันจะดังขึ้นแล้วก็มี noise ที่มากขึ้นซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันดีขึ้นอย่างไรนะโอเคผมปิดไฟก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างแสบตาพอสมควรนะ ก็สำหรับ ขอเสนอราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่รวมโค้ดลดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะฮะแต่สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับใครที่เริ่มต้นในการอยากจะทำคลิปวิดีโอหรือจะคุยกับเพื่อนหรือจะสตรีมเมอร์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ของท่านก็จริงๆก็ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะสำหรับงบเริ่มต้นนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม